สวัสดีค่ะ สวัสดีบอมแล้วก็นักลงทุนทุกท่านค่ะ ก็มาอัปเดตนะประเด็นของกระทรวงพาณิชย์บ้างนะคะ ก็ ตามรายงานของเพจนะคะเก็บตกจากวชิรวิทย์นะคะเมื่อวานนี้นะคะก็รายงานว่ารัฐมนตรีกระทรวงพาณิชย์เนี่ยมีการแถลงนโยบายนะคะที่จะลดภาระ ประชาชนนะคะในเรื่องของค่ารักษาพยาบาลนะคะแล้วก็มีการชี้ว่าค่ารักษาพยาบาลที่เพิ่มขึ้นเนี่ย ทำให้โรงพยาบาลรัฐเนี่ยแออัดนะคะ โดยที่ จะมีการเพิ่มทางเลือกนะคะให้กับประชาชนด้วยการให้ โรงพยาบาลเอกชนเนี่ยเปิดเผยราคายานะคะ ก่อนที่คนไข้จะจ่ายค่ารักษาพยาบาลนะคะ แล้วก็ให้คนไข้เนี่ยสามารถที่จะ ซื้อยาข้างนอกได้นะคะแล้วก็จะมีการควบคุมราคายาและเวชภัณฑ์ที่จำเป็นนะคะอันนี้ก็เป็นเนื้อข่าวนะสรุปมาสั้นๆนะคะ ก็สำหรับคอมเมนต์ของเรานะก็ต้องบอกว่าการควบคุมราคายาเวชภัณฑ์เนี่ย แล้วก็การที่จะ ให้คนไข้เนี่ยเฉพาะ OPD นะคะสามารถมาซื้อยาข้างนอกโรงพยาบาลได้เนี่ย มันเริ่มใช้กับโรงพยาบาลเอกชนเนี่ยมาตั้งแต่ปี 2562 นะ ก่อนที่จะเกิดโควิดด้วยนะคะ
อืมผมจำได้ ที่แบ่งเป็นสีๆอะมีแบ่งเป็นสีๆเออ
ใช่เพราะเนี่ย ประเด็นพวกนี้มันรวมอยู่ในผลการดำเนินงานของโรงพยาบาลอยู่แล้วนะคะไม่ได้เป็นประเด็นใหม่ นะคะ ส่วนการพูดถึงประเด็นการควบคุมราคายาโดยกระทรวงพาณิชย์เนี่ยก็ต้องบอกว่าอันนี้เป็นถือว่าเป็นครั้งแรกนะหลังจากไม่ได้พูดกันมาหลักในรอบหลายปีนะคะก็ตอนนี้ก็ถือว่ายังไม่ชัดเจนนะเพราะว่ามันจะมีมาตรการ ใหม่ๆเพิ่มเติมอะไรออกมาอีกหรือเปล่านะจากที่เคยออกไปนะคะ แต่ว่าเรามองว่ามันก็จะมีข้อจำกัดในเรื่องของเวลานะแล้วก็ความต่อเนื่องของนโยบายอยู่นะคะ แล้วก็ในปีนี้นะคะปี68เนี่ยก็ต้องบอกว่า เอกชนเนี่ยโรงพยาบาลเอกชนเนี่ยก็เรียกว่าเผชิญกับอุปสงค์ในประเทศที่มันลดลงนะเพราะฉะนั้นก็เรียกว่าแทบจะ ไม่ได้มีโรงพยาบาลไหนมีการปรับราคาขึ้นอย่างมีนัยสำคัญเลยนะก็ทำให้ไม่น่าจะมีประเด็นในเรื่องของ การปรับเหมือนกับ บอกว่าโรงพยาบาลนี้ปรับค่าบริการเพิ่มขึ้นมากอะไรเงี้ยไม่น่าจะมีประเด็นนี้ขึ้นมานะคะก็โดยสรุปนะคะเรามองว่าข่าวเนี้ยมันน่าจะเป็นผลลบในเชิงจิตวิทยานะคะ กับกลุ่มโรงพยาบาลเอกชนเนี่ยมากกว่าจะกระทบในแง่ของการดำเนินงานโดยตรงนะคะเนื่องจาก การดำเนินงานในปัจจุบันเนี่ยมันได้สะท้อนในเรื่องของมาตรการการควบคุมยาอยู่แล้วนะคะยกเว้นนะคะว่าจะมีการออกมาตรการใหม่ๆเพิ่มเติมนะคะซึ่งจะควบคุมได้เฉพาะราคายาและเวชภัณฑ์นะคะ
โอเค
จะไม่รวมไปถึงค่าบริการพยาบาลค่าเหยียบแผ่นดินหรือว่าค่ารักษาแพทย์ที่เป็น doctor fee นะคะซึ่งเรามองว่าการออกมาตรการใหม่ๆที่จะออกมาเนี่ยถ้ามีเนี่ยมันก็ยังมีข้อจำกัดนะอย่างที่บอกว่าความต่อเนื่องนะแล้วก็ระยะเวลาของรัฐบาลนะคะก็เรายังคงมุมมองบวกต่อกลุ่มโรงพยาบาลนะคะแล้วก็มีตัวพระราม 9หรือว่า PR9 เป็นหุ้นเด่น ค่ะ
โอเคได้เลยครับวันนี้ก็คือประเด็นข่าวเรื่องยานะครับขอบคุณทางพี่มดมากครับ